ท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะมากับอาจารย์บอยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คุ้มเจ้าหลวงจังหวัดแพร่นะครับ และที่นี่เองนะครับสร้างด้วยไม้สักแผ่นโตๆเลยนะครับ เพราะที่จังหวัดแพร่นี้นะฮะขึ้นชื่ออยู่แล้วนะในเรื่องของไม้สักนะครับ เพราะว่าที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งที่มีไม้สักสวยใหญ่ที่สุดนะฮะและที่สำคัญเลยนะครับที่นี่นะฮะคุ้มเจ้าหลวงนะครับ การใช้ไม้สักในการสร้างนะครับไม่ได้ใช้ตะปูเลยนะครับ เป็นไม้สักที่ใช้เข้าริมกันนะครับ และที่นี่นะครับผมบอกได้เลยว่าใครอยากมีดีๆนะฮะต้องมาที่นี่นะฮะเพราะที่คุ้มเจ้าหลวงนะครับมีถึง 72 ประตู โอ้โหทำไมประตูเยอะอย่างนี้ใช่ไหมครับ และแต่ละประตูนั้นนะครับมีความสำคัญมีความโดดเด่นที่เมื่อเรารอดหรือเมื่อเราผ่านเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะมันเกิดในหลาย ๆ เรื่องหลาย ๆ รูปแบบนะครับ และประตูแรกนะฮะที่ผมอยากจะพาไปดูเป็นตัวอย่าง แล้วก็อยากจะพาให้กับทุกท่านนะได้มีความสุขด้วยกันนะฮะเขาเรียกว่าประตูเมฆวิมานหรือประตูเมฆวิมานเนี่ยแหละครับ ประตูเมฆวิมานเนี่ยเขาบอกว่ายศถามากนักจนถึงลูกหลานเมฆวิมาน51ว่านอั้นคือเป็นประตูที่ 51 นะครับ และประตูนี้นะฮะเขาบอกเมื่อเดินผ่านแล้วนะฮะจะเจริญด้วยยศถาบรรดาศักดิ์จนถึงลูกถึงหลานเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะใครอยากที่จะเขาเรียกว่ามียศถาบรรดาศักดิ์นะจนถึงลูกถึงหลานตามผมมานะครับอ่ะเดี๋ยวผมถ่ายประตูให้ดูก่อนนะครับ นี่แหละฮะอันนี้แหละฮะเป็นประตูยศถวิมานนะครับเอาละครับ เรามาผ่านประตูยศถวิมานด้วยกันนะครับ เอาละครับ เมื่อผ่านประตูยศถวิมานแล้วนะฮะเดี๋ยวผมอีกประตูหนึ่งต่อเลย เมื่อเรามียศถาบรรดาศักดิ์แล้วนะครับ อันนี้เราจะต้องมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ เป็นประตูที่ 3 ผมอาจจะไม่ได้พาท่านผู้ชมนะฮะเวียนไปทุกประตูแต่ประตูนี้สำคัญเช่นเดียวกันนะฮะเขาเรียกว่าเป็นประตูเมืองชื่น ไม่ใช่เมืองเมืองชื่นนะฮะก็คือ เขาเรียกมีคำกรอนนะว่า เตตั๋วลา จื่อเมืองชื่นยาว หับหนาวเมื่อยไข้หายไปนะฮะเป็นประตูที่ 3 ประตูนี้บอกว่าเมื่อเดินผ่านแล้วนะฮะอาการป่วยไข้จะหายไปเอาละครับ เรามาเดินผ่านประตูที่ 3 กันนะครับ ผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะเดินผ่านประตูที่ 3 กันนะฮะ โอ้โหตอนนี้นะฮะหายเจ็บหายไข้กันหมดแล้วนะครับ อีกประตูหนึ่งที่สำคัญเลยนะเดี๋ยวตามผมมานะฮะผมอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ผ่านประตูนี้มากเลยนะครับ เอออันไหนแล้วฮะไกด์เราประตูที่ผ่านแล้วสวยอ่ะ
อยู่นี่ค่ะ
จะเอียกาอ๋อเดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวก่อนจะไปประตูที่ผ่านแล้วสวยนะผมอีกประตูหนึ่งก่อนนะฮะเป็นประตูที่ 31 และก็ 32 นะฮะเขาใช้ชื่อเดียวกันคือตองคำใต้นะฮะเป็นประตู31 2จื่อตองคำใต้ เสียงโห่เอาใจอยู่ซาวนะฮะนะเขาบอกว่าประตูนี้เมื่อเดินผ่านแล้วจะพบกับชัยชนะนะเราอยากชนะเรามาเดินผ่านประตูนี้กัน เดี๋ยวผมโชว์ประตูอ้าวมีคนเดินนำผ่านไปก่อนเลยครับแหมจะได้ชนะคนแรกนะครับ ผมไม่ยอมแพ้ชนะคนที่สองนะฮะ มาอีกประตูหนึ่งนะฮะประตูเนี้ยสำคัญนักสำคัญขนาดเดี๋ยวผมขอเข้าไปอ่านให้ฟังก่อนนะครับประตูจั่นคำขานะฮะคือประตูหนึ่งนั้นชื่อจั่นคำขาเข้าแล้วออกมางามเหลือเก่าน้อย ผู้ก่องามเหลือเก่าน้อยเป็นจะได้นะฮะประตูนี้เขาว่าชื่อคำขานะฮะเมื่อเข้าไปแล้วกลับออกมาจะมีความงามเพิ่มขึ้นกว่าเดิมเราจะเอากี่เบิ้ลดี3เบิ้ลนะเดี๋ยวไปไปมามากันนะฮะอ่ะเรามาเข้านะฮะเอาเบิ้ลแรกนะฮะเราสวยขั้นแรกก่อนเลยฮะเรามาเข้ามาสวยด้วยกัน ตามผมมานะฮะนี่รอบหนึ่งนะฮะไม่พอนะฮะเราต้องสวยหลายรอบนะฮะระดับเราต้องสวยหลายชั้นอ่ะอีกรอบหนึ่งนะครับรอบที่2นะฮะ เบิ้ลเบิ้ลเขาเรียกสวยเบิ้ลเบิ้ลนะฮะเอาละฮะตอนนี้ผมอยากจะบอกว่าถ้าใครได้มาจังหวัดแพร่นะครับอยากจะเชิญชวนนะครับให้มาที่คุ้มเจ้าหลวงนะครับที่อำเภอเมืองจังหวัดแพร่นะครับมาลองเดินลอดประตูกันดูนะว่าประตูนี้นะฮะเป็นอย่างไรประตูนั้นเป็นอย่างไรนะครับ72ประตู72บานนะฮะเรามาเที่ยวแพร่กันสวัสดีนะครับ